สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมาอัปเดตเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เราจำหน่ายในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเขาบอกเลยค่ะว่าขายดีมาก ขายดีแบบว่าเหลือต้นสุดท้ายคือต้นนี้นะคะ นี่คือต้นสุดท้ายที่เราจะส่งให้เพื่อนของเราที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ส่วนต้นนี้นะคะเพื่อนจองเรียบร้อยนะคะ อีกประมาณ 2 วันกิกกี้จะส่งให้เป็นเพื่อนที่อยู่จังหวัดระยองค่ะ อยู่ที่อำเภอวังจันทร์จังหวัดระยองนะคะ ส่วนต้นนี้ก็จะส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะที่สนใจอยากจะได้ ซึ่งเป็นต้นสุดท้ายจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ในค่ำคืนนี้นะคะ ก็เตรียมพร้อมส่งให้กับเพื่อนที่อยู่จังหวัดสมุทรปราการค่ะสองต้นนี้ถือว่าสวยงามมากๆนะคะสองต้นนี้เป็นต้นลูกจากต้นแม่เดียวกันนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูทั้งหมดเลยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนถาดว่างเปล่าเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่สนใจเสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูจากที่บ้านกิกกี้ตอนนี้ที่บ้านกิกกี้เป็นด่างชมพูทั้งหมดเลยนะคะ และนี่ก็คือต้นแม่ที่เรายังไม่ได้แยกต้นลูกนะคะ ออกจากต้นแม่ ซึ่งตอนนี้เพื่อนๆก็ทักถามสนใจอยากจะได้นะคะ กิกกี้ก็อาจจะต้องมาแยกหน่อออกจากต้นแม่แล้วล่ะค่ะ ในวันต่อไปนะคะสำหรับคนไหนที่สนใจเฝ้ารอนะคะ กิกกี้ก็จะ สังเกตนะคะ แล้วก็เลือกจากต้นแม่ที่สวยๆแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะแบ่งปันต้นลูกให้กับเพื่อนๆที่อยากจะได้ เสน่ห์จันทร์ประกายดาวเอาไปปลูกที่บ้านค่ะ เห็นไหมคะทุกคนลักษณะใบเนี่ย โดดเด่นแล้วก็สวยงามมากๆนะคะ หากเพื่อนๆปลูกในลักษณะแบบต้นเอียงๆนะคะ เพื่อนๆก็จะได้ฟอร์มลูกดกแบบนี้นะคะ ดังนั้นเทคนิคง่ายๆในการเร่ง รากหรือว่าเร่งหน่อให้แตกเร็วหรือว่ามีจำนวนมากๆนะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ลูกดกก็ลองปลูกแบบเอียงๆดูนะคะ เพราะว่าเพื่อนของเราที่ได้รับไป เอาไปปลูกที่บ้านส่วนใหญ่ก็จะเป็นมือใหม่หัดปลูกค่ะ ดังนั้นเพื่อนๆที่ชอบฟอร์มใหญ่ใบโตต้นตรงก็สามารถที่จะปลูกให้เป็นลักษณะฟอร์มสวยๆได้เลยนะคะ และนี่ก็เป็นเสน่ห์จันทร์ประกายดาวที่เราพร้อมจะดูแลแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆในโอกาสต่อไปนะคะสำหรับใครที่มองหาแล้วก็อยากจะได้เสน่ห์จันทร์ประกายดาวด่างชมพูสวยๆนะคะ กิกกี้ก็พร้อมจะแบ่งปันค่ะ มาดูใบนะคะ ใบเนี่ยมีลักษณะใบกลายนะคะทุกคน ใบกลายแบบนี้นะคะ ก็บ่งบอกให้รู้ว่าต้นที่เราจะได้รับโดยเฉพาะต้นลูกนะคะ ก็จะมีเชื้อกลายเชื้อด่าง แล้วก็มีความเป็นด่างชมพูที่สวยงามจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่สนใจแล้วก็อยากจะทดลองปลูกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่หัดปลูกก็ต้องขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปในการอัปเดตต้นไม้สวยๆรวมทั้งการแบ่งปันต้นไม้ที่บ้านกิกีให้กับเพื่อนๆที่สนใจรับฟังแล้วก็เข้ามาชมนะคะ วันนี้กิกี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่รับเสน่ห์จันทร์ประกายดาวเอาไปปลูกที่บ้านของเพื่อนๆค่ะ วันนี้กิกี้จะต้องส่งต้นนี้แล้วก็แพ็คใส่ตะกร้านะคะ ส่งให้กับเพื่อนของเราที่อยู่สมุทรปราการ ซึ่งเป็นต้นสุดท้ายในล็อตนี้นะคะ วันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ